รบกวนพี่แนะนำชื่อหน่อยครับ
ครับผมชื่อชวลิตนะครับอยู่บนชิดเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เนาะ
หลวงปู่เขียวสุเมโธ
มากราบไหว้หลวงปู่ใช่ใช่ครับ
ด้วยความศรัทธาท่านเป็นยังไงบ้างครับถึงได้มากราบท่านครับ
ทีแรกอ่ะก็คือ มากับพระอาจารย์เนาะมากราบท่าน
ครับ
แล้วก็ หลวงปู่เป็นคนใจดีเนาะท่านเรียนวิชาเยอะจากครูบาอาจารย์หลายท่านน่ะเนาะ
ครับ
ก็พอมา หาท่านครั้งแรก
ครับ
ก็มีโอกาสได้ ท่านเมตตาเนาะก็ เจิมหน้าผากให้เป่าหัวให้เนาะพอเรามาวันนั้นมันน่าจะเป็นวัน
ครับ
พฤหัส มาพอดีแฟนขอธูปหลวงปู่ จุดเพื่อขอโชคอะเนาะเหมือน
ครับ
หลวงปู่ท่านก็เมตตาใจดีนะท่านก็ไปหยิบจากตู้มาแล้วท่านก็เป่า แล้วก็ไปจุดหน้าพ่อปู่ ก็ ไม่ได้คิดอะไรเนาะพอกลับไปแล้วก็เขาก็ไปเสี่ยงโชคอะไรของเขาอ่ะมันก็จะมี ถูกหวยลาวแล้วก็ไปถูกหวยใหญ่ คือคนที่มากราบหลวงปู่ส่วนมากจะได้โชคเป็นหลัก
อืม อืม
วัดก็บรรยากาศก็ดีร่มรื่นเนาะ
ครับ
ก็คนที่มาขอพรท่านก็จะได้โชคกลับไป ก็มันก็แล้วแต่คนนะเนาะแต่คือเราใจเราศรัทธาเรามาเราก็ได้สิ่งนั้นกลับคืน
ครับ
อะไรประมาณนี้
อืม โอ้ถ้าได้ข่าวว่าถ้าเกิดท่านจุดธูปให้นี่ธูปที่มีตัวเลขนี่ส่วนมากจะออกจากเลขนั้นเป็นประจำเลย
ใช่ใช่ ท่านบอกขอแล้วอย่าขอเล่น มีบางคนผมเคยถามมีบางคนคือ เป็นนายกแถวเนี้ยเขามาขอปู่แล้วก็จุดแล้วเขาไม่ได้ซื้อมันออกจริง
ครับ อืม
จริงๆถ้าขอท่านแล้วอย่าขอเล่นต้องบอกขอแล้วก็ซื้อด้วยอะไรเงี้ย
อืมไม่ใช่ว่าจุดจุดเล่นๆกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อคือ แต่มันก็น่าแปลกนะว่าเพราะว่าตัวเลขมันในธูปนี่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร
ใช่มันมีเลข3ตัวไงก็โดนคือมันจะออกคู่กันเลย
เออ ครับนั่นแหละแต่ว่ามันแปลกที่ว่าพอถ้าจุดปุ๊บเลขมันกลับไปออกในไอ้ธูปได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่
ใช่ใช่
แปลกๆใน
ผมเคยมา มาครั้งแรกแล้วก็มาครั้งสอง ครั้งสองก็ ท่านก็เป่าให้ก็ถูกเหมือนกัน
อืมโอ้แต่ขอให้ธูปนั้นท่านเลือกมาแล้วท่านเป่าอธิษฐานแต่เราต้องไปจุดเสี่ยงโชคเอ๊ยเอาตัวเลขเอง
ใช่ ใช่ก็จุดหน้าพ่อเนี่ยจุดธูปหน้าพ่อ
อืมเป็นเรื่องที่แปลก
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่า
จุดหน้าพ่อครู
ครับ
ออกทุกครั้ง
ออกทุกครั้งด้วย
ใช่
ทุกครั้งนี่เป็นจะเป็นหวย
อ่าเขาของหวยลาวเนาะเราก็จะไปออกหวยใหญ่
หวยลาว หวยใหญ่ของไทย
ใช่ใช่
เออเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เลยเนาะ
ก็ ลองมาดูครับถ้าใครไม่เคยมาไหว้ปู่ลองมาขอพรดู
เออเออมาขอพร
ก็บุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้ามาก็มาด้วยใจศรัทธาได้แน่นอน
โอ้ถ้า โอ้ถ้าคนชอบตัวเลขก็
ใช่ใช่
ลองมาดู
ลองมาดูครับ
แต่อันนี้ไม่ได้ว่าเป็นการพูดให้งมงายเกี่ยวกับไอ้การเสี่ยงโชคแต่ว่า
ใช่คือเอาเรามาไหว้พระขอพรเราก็ได้บุญกลับก็อาจจะได้เป็นขวัญถุงด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยอยู่ที่เราใช่อยู่ที่คนชอบ
อืม อ๋ออันนี้สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยง หาตัวเลข
ครับผม
อืมแล้วเมตตาตัวอื่นที่เคยประสบกับเมตตาที่ท่านเคยอนุเคราะห์แล้วครับ
เอ่อ ของผมมาไหว้ส่วนมากจะขอความสุขความเจริญเฉยๆ
อืม
ก็จะ มาก็ มาทำบุญถวายของมั่งอะไรเงี้ย แต่
อืม
ผมก็เพิ่งเข้ามาได้สักพักไม่นาน
ครับ
เพิ่งกลับมาอยู่บ้านปีนี้แหละก็เลยเพิ่งเข้ามา
อื มครับใช่เพราะว่าหลวงปู่เขียวท่านเป็นพระ
ใช่
ที่ค่อนข้างที่จะมีวิชาก็ดี มีศาสตร์ความรู้ต่างๆค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ท่านเรียนหลายหลายครูบาอาจารย์เก่งทุกองค์ด้วยครับถ้าหลวงปู่เก่งมาก
ครับ อืม อืม
แต่อาจจะ ท่านยังไม่ ยังไงยังไม่มีใครรู้จักเยอะอะเนาะ
ครับ เพราะว่าท่านไม่ได้เน้นโพรโมตท่านก็เป็นพระเรียบง่าย
ใช่ใช่ ครับผม
อยู่สมถะของท่าน
ครับ
ครับก็ดีใจครับว่าได้มีโอกาสได้รู้จักครูบาอาจารย์ได้เผยแผ่บารมีท่าน
ครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ